อันนี้เป็นจำลองที่พักของ บ้านลุงโฮครับ มุมหนึ่ง ตรงนี้เป็นโรงเรียนเก่ามาก่อนฮะตอนหลังยุบไปเพราะว่าจำนวนเด็กนักเรียนไม่พอ
เที่ยวทางใต้ หอยอันไปแล้วเลยนคร
ก็เปลี่ยนมาเป็นนิทรรศการนะครับ
สาม
ความสัมพันธ์ไทยเวียดนาม
อันนี้ฮาลองเบย์ทางเหนือที่เป็นใกล้จีน อ่าวฮาลองเบย์ ไปหรือยัง
ยังไปควรไป ไป
อันนี้เป็น มรดกโลกนะ อ่า ต้องเรือออกไปนี่ออกไปทะเลนะ
ครับนี่เป็นบริเวณ
ติดทะเลมันทะเลมันนิ่ง
ทำเป็นโครงการ
เราควรจะ
บ้านไทย-เวียดนาม
ไปทางไปทางฮานอย
มิตรภาพไทย-เวียดนาม นี่จะสังเกตว่าเป็นอาคารโรงเรียนมาก่อนนะครับ แล้วก็ดัดแปลงเป็นอาคารนิทรรศการ
คือถ้าเราจะไปหรือจะอยากไปดูเมืองนั้นเมืองนี้เรานั่งไปรถดีกว่าแต่ว่าเราจะมุ่งตรงไปอย่างเดียวคือไปเครื่องลงฮานอยแล้วก็ต่อรถไปที่ฮาลองเบย์ ไปเกาะทางเหนือ